สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งนะครับที่พี่เสกเคยเล่นนานมากๆแล้วนะครับก็คือเจ็ดสีคอนเสิร์ตครับเพลงนี้ชื่อเพลงว่าทนไม่ไหวบ้านะครับที่พี่เสกได้แสดงนะครับคือเพลงทนไม่ไหวบ้าเนี่ยเนื้อร้องเนี่ยหลักๆนะครับจะมีแค่สองประโยคเท่านั้นเองนะครับประโยคหลักเลยก็คือมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้มันทนไม่ได้แล้วนะครับประโยคแรกที่จะร้องวนไปวนมานะครับแล้วก็ประโยคที่สองก็คือเหมือนจะเป็นเรื่องราวนะครับก็คือเธอจ้าทำไมทำอย่างนั้นทำไมทำกับฉันเหมือนคนไม่รู้จักนะครับก็คือจะมีสองประโยคนี้นะครับความหมายเนี่ยถ้าเรายึดจากประโยคเมื่อกี้นะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยทำไมเขาคนนี้ทำเหมือนเราไม่รู้จักกันนะครับเราก็เลยทนไม่ไหวจนเป็นบ้าแล้วอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือความหมายเพลงก่อนแล้วก็ผมจะให้ดูคลิปเพลงทนไม่ไหวบ้าในเจ็ดสีคอนเสิร์ตนะครับที่พี่เสกเล่นครับเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันครับ
มันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้มันทนไม่ได้แล้วมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้ทนไม่ได้ทนไม่ได้ เธอจ้าทำไมทำอย่างนั้นทำไมต้องกับฉันไม่คนไม่รู้จักเธอจ้าทำไมทำอย่างนั้นทำไมต้องกับฉันไม่คนไม่รู้จัก เธอจ้าทำไมต้องยากเธอทำไมต้องกับเธอก็ไม่รู้จักเธอจ้าทำไมต้องยากเธอทำไมต้องกับเธอก็ไม่ ทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวแล้วมันทนไม่ได้มันทนไม่ได้มันทนไม่ได้แล้วมันทนไม่ไหวมันทนไม่ไหวมันทนไม่ เธอจ้าทำไมทำอย่างนั้น เธอจ้าทำไมต้องยากเธอทำไมต้องกับเธอก็ไม่รู้จักเธอจ้า
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเห็นคอมเมนต์หลายคนเลยบอกว่าเฮ้ยพี่เสกทำไมแบบโอ้โหเถื่อนจังมีการกระโดดลงไปท่ามกลางคนดูนะครับแล้วขณะนั้นน่ะมันชุลมุนมากๆเลยพอพี่เสกกระโดดลงไปนะครับก็จะมีแฟนเพลงแบบโอ้โหเข้ามาจับตัวนะครับเข้ามากอดตัวนะครับแล้วก็จะมีการ์ดนะครับก็คืออาจจะเป็นการ์ดเป็น backstage อะไรอันนั้นผมไม่แน่ใจนะเป็นการ์ดของทางวงก็จะขึ้นมาครับตอนนั้นมันชุลมุนมากๆนะครับซึ่งผมจะบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้ถ้าในต่างประเทศเนี่ยในฝั่งอเมริกาเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มีเยอะมากๆครับเป็นเหตุการณ์ที่แบบมีเยอะมากๆสำหรับเพลงร็อกนะครับเวลาที่ศิลปินแบบเล่นแบบดนตรีที่มันมากๆแล้วแบบแฟนเพลงแบบชอบมากๆเงี้ยเขาก็จะกระโดดลงไปท่ามกลางผู้คนนะครับแล้วก็อาจจะมีการเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบวง Retrospect นะครับที่หลายคนเคยดูคอนเสิร์ตแต่ในขณะเดียวกันนะครับเหตุการณ์แบบนี้บางคนที่แบบพอพบเจอปุ๊บก็จะตกใจแบบว่าเฮ้ยโอ้โหทำไมมันช่างรุนแรงทำไมไม่เล่นแบบร้องเล่นกันธรรมดาทำไมต้องไปกระโดดหลายคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็ไปบังคับความคิดเขาไม่ได้นะครับแต่สำหรับผมดูเนี่ยผมก็ว่ามันปกตินะอาจจะเข้าถึง feel เลยบางอย่างนะครับเข้าถึง feel ความร็อกของพี่เสกเนี่ยนะครับถึงสุดๆละพี่เสกก็อาจจะทำไปตาม feel นะครับที่จริงเหตุการณ์อย่างเงี้ยบางครั้งมันก็ไม่มีการนัดแนะกันที่วงนะครับว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะกระโดดไปแล้วอาจจะออกมา feel นั้นนะครับ feel นั้นๆเลยประมาณนี้ครับคลิปนี้ก็มาบอกเล่านะครับพูดเล่าต่อกันนะฮะว่าเหตุการณ์แบบนี้ความคิดหลายคนอาจจะไม่ตรงกันนะครับแต่สำหรับฝรั่งอ่ะผมก็ย้ำอีกทีว่าฝรั่งอ่ะพวก rock star เมืองนอกเนี่ยก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยนะครับคือกระโดดเข้าไปท่ามกลางคนดูอย่างเงี้ยครับหรือไม่ pop star ผู้หญิงผมก็มีนะอย่างเช่น Lady Gaga อย่างเงี้ยผมก็เคยดูคลิปก็กระโดดเข้าไปเลยนะครับท่ามกลางคนดูหลายๆร้อยหลายพันคนอย่างเงี้ยนะครับผมยังไงถ้าใครมีความคิดเห็นใดๆนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่มีคนเห็นว่าชอบแล้วก็มีคนเห็นต่างอีกแบบนึงอะไรแบบนี้นะครับผมเล่าสู่กันฟังครับยังไงขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ